เอาก็ต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยเดียวนะได้บรรทุกสักที นะกับปาล์ม นี่แช่น้ำจะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับก็ รอดพ้นวิกฤต รอดแล้วนะนี่โปโลยิงดิฟนะ มันก็เสียของมันเลยคือดิฟหลุดนี่แหละ ดิฟมันให้ใช้ความเร็วต่ำนะบางทีเราก็ต้องใช้ความเร็วสูงก็ไม่ได้เหมือนกัน ต้องเปลี่ยนทางน้ำใหม่นะ <coughs> ครับลุยให้สุดแล้วไปหยุดที่อูนะ โอ้ไม่ใช่นะ เราใช้งานโหดร้ายก็เหลือเกินกับมันเนี่ย เอาแล้วครับเอาอีกแล้วครับเอาแล้ว โหดจริงๆแปลงนี้ ต้องย้ำกันอีกทีนี่ผู้หญิงขับไม่ใช่ผมขับนั่นเนี่ย ถอยละอ๋อ แล้วก็ยกยังไงวะเนี่ย ถอยหลังอีตา เออ มึงถอยหลังอีตา
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
มามาถือกล้องมากูขับเอง แล้วน้ำมันข้างแล้ว แล้วมันตีให้เกลียงมือน้ำกลั้ง เลี้ยงรอบเสมอเสมอไว้นะครับนี่ แทงมันอยู่ประมาณนั้นแหละ เลี้ยงจังหวะไว้เออแบบนี้แหละไม่ต้องเยอะนะมันก็ไปได้โอ้โหขับไม่เป็นเลยเว้ย ไม่มีเลยนะพี่นะ ไปไหนหมด
ไม่
น้ำข้าง ไหลรอบกันนี่ ปกติแปลงนี้แม่เจ้าเกือบสองรถนะตอนนี้ไม่ได้สักรถแล้ว เนี่ยแปลงนี้น่าเอามาลอง diff lock หลุดจริงๆเลยนะเนี่ยว่ามันเป็นยังไง นะเดี๋ยวผมมีโอกาสเดี๋ยว เอามาทำคลิป เกี่ยวกับเจ้าระบบ diff lock นะ ว่ามันหลุด ที่รอบเครื่องเท่าไหร่นะ แล้วเรากด diff lock เนี่ย เราควรที่จะเร่งรอบที่เท่าไหร่นะไม่ให้มันหลุด นะแปลงนี้น่าเอามาจัดเลย ซะเหลือเกิน เออพูดถึงการลุยน้ำของเจ้า D-Max Spark สามจุดศูนย์ นะ สองพันยี่สิบสอง กันหน่อยนะครับนี่ ตัวนี้มีท่อระบายไอ เฟืองหน้าเฟืองหลังเฟืองเกียร์ สโลเออเฟืองอะไรล่ะ เอาเป็นว่ามันมีระบายไออยู่ที่สูงนะสามารถลุยน้ำได้ตั้งแปดร้อยมิลลิเมตรกันเลยทีเดียวเชียวรุ่นนี้นะ ได้ตังค์มาปะเนี่ยที่พูดเนี่ย นะโฆษณาให้เขาไปเลยนี่นี่ จะดีกว่ารีโวรีโวนิดนึงนะเรื่อง น้ำเข้าเฟืองท้ายอะไรพวกนี้นะครับจะ น้อยนะครับ เขาต่อท่อมาสูงรุ่นนี้นะ ผมลองก้มใต้ท้องรถแล้ว นะออกแบบมาได้ดีเลยแหละเดี๋ยว นะ หวังว่ามันคงไม่เข้าห้องโดยสารนะน้ำเนี่ยกลิ่นนี่โคตรดีเลยนะ หมักหมมเลยนะแปลงนี้ ดูสภาพเนี่ยโหดซะเหลือเกิน ราคาก็ขึ้นสักทีเถอะปาล์มเนี่ย ก็สามารถใส่ปุ๋ยได้นะใส่บริเวณนี้นะ อะไรแปลกอย่างนี้ โอ้ยโอ้ยอะไรแทงตีนไม่รู้ครับ โอ้โหปั่นครับปั่นยายหยุดดิมันจะหยุดทำไมวะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะหยุดทำไมครับเนี่ย มันอยากให้เรา ดูรถติดลมหรือไง มันสามารถข้ามเป็นเกียร์สองได้เลยนะ โชเฟอร์มันหนึ่งแล้วก็สอง แต่จริงๆแล้ว นี่ อีซูต้องเข้าผมแล้วนะนี่ รถคุณเจ๋งจริงนะ แป๊บหนึ่งนะอะไรทิ่มตีนวะเนี่ยต้องวิ่งแล้วตามไม่ทัน เรามันตากล้องจำเป็นนะ ต้องเป็นทั้งตากล้องและพิธีกร ภาคสนาม รายงานสดนะ จากในสวนหรือเปล่า ก็เข้าได้นะโฆษณาอีซูเนี่ย มาลุยสวนนี้ได้นะ รถคุณจะเจ๋งแค่ไหนนะมาดูมาลุยได้เลยนะเนี่ย โอ้โหแม่จ้า โอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะยาวซะเหลือเกิน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์โอ้โหดูน้ำ นะ น้ำมันไม่มีทางไปจริงๆนะแปลงนี้แบบ มัน ถ้าถมเนี่ยก็ต้องทลายเขามันสักลูกหนึ่งนะถึงจะถมหมดนะแปลงนี้ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม